ทีเด็ดบอลสปอร์ตพูลแปดแปด ก่อนจะฟังทัศนะบอลวันนี้ขอฝาก account ดีๆแบบโคตรเซียนเรียกพ่ออาม่าเรียกป้าข้างบ้าน แอดไลน์มาได้ที่ แอท เอส พี พี แปดแปด อย่าลืมมีแอดด้านหน้าด้วยนะครับ สวีดัสสวัสดีมาพบกับเฮียช้างตกมันอีกเช่นเคย วันนี้เฮียช้างตกมันจะพาไปพบคู่ระหว่างบาร์เซลีพบคาร์ดิฟซิตี้ในศึกแชมเปี้ยนชิพอังกฤษในเวลาตีสองสี่สิบห้านาที บาร์เซลีเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของคาร์ดิฟโดยเจ้าบ้านบาร์เซลีฟอร์มของพวกเขาย่ำแย่ครับ สิบเอ็ด เกมหลังสุดยังไม่ชนะใครเลย จึงไม่แปลกที่พวกเขาจะเป็นทีมบ๊วยของตาราง ส่วนทางฝั่งทีมเยือนคาร์ดิฟ ผลงานของพวกเขาก็ย่ำแย่ไม่แพ้กันครับ สิบเอ็ด เกมล่าสุดก็ยังไม่สามารถชนะใครได้เหมือนกัน แต่ผลงานและลำดับของตารางอยู่ในเกณฑ์ที่ดีกว่าบาร์เซลีพอสมควร มองดูแล้วคู่นี้สูสีครับ แต่เทไปทางคาร์ดิฟมากกว่า เฮียช้างหล่อมากฟันธง คาร์ดิฟมีเฮแน่นอน จัดไป ก่อนจากกันวันนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และอย่าลืมแอดไลน์มาได้ที่ แอท เอส พี พี แปดแปด หรือกดลิงก์ใต้คลิปมาพูดคุยกันได้นะครับ